ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Bua Channel วันนี้บัวมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวดูช้างที่ศูนย์ ฝึกช้างไทย
จังหวัด
ที่จังหวัดลำปางนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้บัวคนละหนึ่งไลค์และเดี๋ยวบัวพาไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ช้าง คือตัวนั้น นอนนิ่งอ่ะ
ถูก ตอนนี้ช้างอาบน้ำกันอยู่นะคะทุกคน ดู
วัน
เดี๋ยว
นี้ฟ้าพา แม่ช้างมาหาลูกช้าง
<laughs>
ที่ในน้ำดู
โอ้โห ตัวนั้นนอนดิ้งเลยอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวดูพ่นน้ำแต่เรากูว่าแล้ว
อุ้ยเฮ้
ว่าแล้ว
เฮ้
ว่าแล้ว
ข้าอาบน้ำมาแล้วนะ เจ้า
ทันเหรอที่ถ่ายทันพอดี
ทันครับผม โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้
ขณะนี้พี่บัวนั่งน้องธันวัน ครับ น้องธันวันบนรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ
ทันตะวันน่ะ ทันตะวันเหนื่อยแล้วเหรอ ทันตะวันมาแล้ว
น้องธันวันหลังแอ่นเลย เจอพี่บัวนั่งแค่นี้แล้วน้องธันวันหลังแอ่นเลย แล้วสนุกไหมลูก
สนุก
เออโอเค
ทันตะวัน ไม่แอ่นนะ
ขณะนี้ พาหมูอ้วนมาลดน้ำหนัก
ไม่ได้กินไก่นะน้องมากินคนเดียวหนูมานั่งดู
มาลดน้ำหนัก เพิ่มอีก3 กิโล
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย